โรเมลู ลูกากู กับชีวิตขาแข้งช่วงขาลง ครั้งหนึ่งชื่อของโรเมลู ลูกากู ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่น่าจับตามากที่สุด ทั้งเรื่องของฝีเท้าและจุดเด่นคือความเฉียบขาดในเรื่องการจบสกอร์ เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนน่าจะจำภาพสมัยที่เจ้าตัวเป็นเยาวชนของอันเดอร์เลชท์กันได้ ที่รูปร่างสูงใหญ่กว่าคู่แข่งจนถึงว่าข้ามรุ่นมาเล่นด้วยเลย ส่วนผลงานในสนามระดับเป็นเยาวชน ลูกากูยืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใครจนกระทั่งถูกดันขึ้นมายังทีมชุดใหญ่ของอันเดอร์เลชท์ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเพียงเท่านั้น จากนั้นเจ้าตัวก็ใช้เวลาไม่นานในการสถาปนาตัวเองกลายเป็นดาวยิงตัวหลักของสโมสร เพียงซีซั่นที่สองกับทีมชุดใหญ่ ลูกากูกระหน่ำไปมากถึง สิบเก้า ประตู จากการลงสนามทุกรายการ สี่สิบห้า นัด ก่อนต่อยอดผลงานในปีต่อๆมาก่อนนำมาซึ่งข่าวคราวที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรป ซึ่งทีมที่ได้ตัวเขาไปครองก็คือเชลซี ทัพสิงห์บลูยอมประเคนค่าตัวราว สิบห้า ล้านยูโร เพื่อดึงตัวดาวรุ่งรายนี้ที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในระดับสูงมากนักเข้าสู่ทีม ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงมันเหมือนเป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าในยุคที่โรมันอับราโมวิชยังครองอำนาจ พูดง่ายๆคือการดึงเด็กเก่งจากทั่วทุกมุมโลกมารวมกัน และมาประเมินฝีเท้าว่าสามารถต่อยอดได้มากขนาดไหน ซึ่งระหว่างฟูมฟักฝีเท้าก็จะส่งไปให้สโมสรต่างๆ หรือทีมพันธมิตรในการยืมตัวไปใช้งาน เพื่ออย่างน้อยให้เด็กได้มีเวทีลงเล่น หรือโอกาสลงสนามสัมผัสในเกมอย่างเป็นทางการ เช่นเดียวกับลูกากู การปล่อยยืมครั้งแรกคือโยกย้ายสู่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแน่นอนนี่คือการลงเล่นพรีเมียร์ลีกแบบเต็มๆครั้งแรกของเจ้าตัว ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าผลงานที่ออกมาผิดคาดไปเยอะ หลังกระหน่ำไปถึง สิบเจ็ด ประตูจาก สามสิบห้า เกมลีก เอาเป็นว่านี่คือฤดูกาลที่เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว จากนั้นก็ถูกปล่อยยืมอีกไปเป็นครั้งที่สองกับเอเวอร์ตัน แต่ครั้งนี้ผิดแปลกออกไป คือไปแล้วไม่กลับมา เพราะทัพทอฟฟี่ประทับใจในฝีเท้า และพร้อมมอบโอกาสลงสนามให้กับลูกากูแบบสม่ำเสมอ เหตุผลที่เชลซีไม่เก็บลูกากูไว้ ไม่อาจทราบว่าได้เบื้องลึกเบื้องหลังคืออะไร ทั้งที่กองหน้าในยุคนั้นฝากความหวังไว้ที่ซามูเอลเอโต เฟร์นันโดตอเรส และเดมบ้าบาเพียงเท่านั้น ซึ่งการเป็นสมาชิกเอเวอร์ตันเหมือนลูกากูได้สวมกรอดทองไล่ล่าประตู สาม ซีซั่นในรูปแบบสัญญาถาวร สามารถการันตีการซัด ยี่สิบ ตุงเป็นขั้นต่ำได้เลย ซึ่งไม่แปลกที่ชื่อของเขาจะกลับมาเนื้อหอมอีกครั้ง และหลายทีมอยากได้ตัวไปเสริมแกร่งให้ได้ ตัดภาพมาไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด การย้ายสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดสร้างเสียงฮือฮาได้มากพอสมควรด้วยค่าตัวที่ไปแตะหลัก แปดสิบ ล้านยูโร บวกกับแมนยูไนเต็ดในตอนนั้นไม่ใช่เต้ยของฟุตบอลอังกฤษ กลายเป็นความน่าสนใจคูณสองขึ้นมา ซึ่งถ้าจะถามว่าลูกากูสอบผ่านไหมในยูนิฟอร์มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าพูดถึงจำนวนการทำประตู เก้าสิบหก นัด สี่สิบสอง ประตู ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สอง นัดต่อ หนึ่ง ประตู ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยสักนิด ทว่าถ้ามองไปในรายละเอียดระหว่างเกม มันดูไม่ค่อยตอบสนองกับทิศทางของกุนซือและทีมเท่าไหร่นัก จนนำมาซึ่งการแยกทางทั้งที่เพิ่งร่วมงานกันได้เพียง สอง ฤดูกาลเท่านั้น หลังจากคลุกคลีกับฟุตบอลอังกฤษมา แปด ปีเต็มๆ ก็ถึงเวลาในการโบยบินและท้าทายครั้งใหม่ภายใต้สีเสื้อของอินเตอร์มิลาน ผลงานกับทัพงูใหญ่ต้องบอกเลยว่าขออนุญาตโค้งหัวคารวะลูกากู กลายสภาพเป็นดาวยิงที่ครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่งของเวทีเซเรียอาในตอนนั้น ก่อนจะมาประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกกับทีมในซีซั่นที่ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเจ้าตัวซัดไปมากถึง ยี่สิบสี่ ประตูเลยทีเดียว ซึ่งท่านนั่นคือช่วงเวลาที่กราฟของลูกากูกำลังพุ่งแบบสุดขีด ห้วงเวลาหลังจากนั้นอีกไม่นานคือชีวิตขาลงของเขาอย่างแท้จริงการตัดสินใจย้ายกลับมาที่อังกฤษอีกครั้ง เพื่อมาร่วมทีมขวัญใจในวัยเด็กอย่างเชลซี ใช่ว่ามันคือการทำตามความต้องการของหัวใจ แต่กับความเป็นจริงคือฝันร้ายช่วงกลางวันแสกๆ ทั้งเรื่องผลงานในสนามชนิดที่ทำประตูได้เพียงหยิบมือ แถมท็อปฟอร์มเรื่องนอกสนามด้วย การออกมาวิจารณ์กุนซือในตอนนั้นอย่างโทมัสทูเคิลพางพูดถึงการอยากย้ายกลับอินเตอร์มิลานอยู่ตลอดเวลา มันร้ายแรงกว่าภาคแรกสมัยเป็นเยาวชนเสียอีก และยิ่งเมื่อบวกกับเรื่องราวนอกสนามประเด็นปากแจ๋ววิจารณ์เชลซีในด้านลบๆ กลายเป็นทำให้เหล่าซัพพอร์เตอร์ของสิงห์บลูไม่อยากจะต้อนรับการกลับมาของหัวหอกรายนี้อีกเลย ส่วนปัจจุบันลูกากูได้ย้ายกลับมาร่วมงานกับอินเตอร์สมใจ ทว่าก็โดนอาการบาดเจ็บพากไปจากสนามอย่างต่อเนื่อง ทำให้ตอนนี้เพิ่งลงสนามไปเพียง สิบแปด เกมเท่านั้น และยิงได้ ห้า ประตูเท่านั้นเอง แน่นอนในเมื่อย้ายมารังงูใหญ่ด้วยสัญญายืมตัว อนาคตของเขาย่อมไม่มีอะไรที่สามารถการันตีได้ และล่าสุด ซี อี โอ อินเตอร์ก็ประกาศชัดแล้วว่าจะไม่ดึงแข้งรายนี้แบบร่วมทีมแบบถาวรอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ลูกากูต้องกลับไปยังต้นสังกัดแม่อย่างเชลซี ที่โบกมือลากันมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ จากดาวยิงที่ได้รับการขนานนามว่าดีที่สุดในอิตาลีเมื่อช่วง สาม ปีที่ผ่านมา การตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินผิดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อนาคตผันแปรไปจากเดิม อนาคตของลูกากูจะออกมาในแบบไหนไม่อาจทราบได้ แต่เมื่อประเมินทิศทางในตอนนี้มีอยู่ สาม ช้อย หนึ่ง ย้ายกลับไปอยู่เชลซีเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง สอง เร่งทำผลงานกับอินเตอร์ เพื่อซื้อใจบอร์ดบริหารดึงตัวมาร่วมทีมแบบถาวร ทางเลือกสุดท้ายคงเป็นการหาทีมใหม่ที่เหมาะสมและต้องการตัวเขา จากกราฟที่กำลังพุ่งขึ้น ทำประตูเป็นกอบเป็นกำ แถมคว้าความสำเร็จมาเชยชม สู่กองหน้าที่อนาคตไร้ซึ่งความแน่นอน ทั้งที่ด้วยวัย ยี่สิบเก้า ปี ควรจะเป็นช่วงเวลาที่ผลงานพีคขั้นสุด ถล่มประตูเป็นว่าเล่น มากกว่าความไม่แน่นอนเรื่องนอกสนาม